สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ 5 อันดับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ่ายค่าจ้างนักเตะมากที่สุด สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็มไปด้วยผู้เล่นชั้นนำมากมาย โดยเฉพาะบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่เป็นตัวเต็งลุ้นแชมป์ซึ่งทำให้ทีมเหล่านี้จะต้องแบกรับค่าเหนื่อยนักเตะมหาศาล วันนี้เราจะพาไปดู 5 ทีมนะครับในพรีเมียร์ลีกที่มียอดค่าจ้างนักเตะนะครับมากที่สุด จะมีใครบ้าง และตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ ไปฟังกันครับ อันดับ 5 อาร์เซนอล ค่าจ้างนักเตะ 114,965,273 ปอนด์ต่อปี เดอะกันเนอร์นะครับเป็นทีมที่เคยได้รับคำสบประมาทว่าเป็นสโมสรที่ไม่ค่อยทุ่มเงินซื้อสตาร์ดังนะครับมาร่วมทีมในยุคของกุนซืออาร์เซนเวนเกอร์ อย่างไรก็ตาม หลังหมดยุคของกุนซือเลือดน้ำหอม พวกเขาก็ลงทุนซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมทุกๆซัมเมอร์ บวกกับปืนใหญ่นะครับมีผลงานที่ย่ำแย่ ยิ่งทำให้พวกเขาต้องดึงนักเตะระดับโลกนะครับเข้ามาสู่ทีม ซึ่งนั่นทำให้เพดานค่าเหนื่อยของทีมนะครับพุ่งขึ้นไปสูงถึง 114.9 ล้านปอนด์ต่อปี โดยปีแอร์เอเมริกโอบาเมยัง คือผู้เล่นที่รับค่าจ้างมากที่สุดของสโมสรจำนวน 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ รองลงมานะครับเป็นโทมัสปาเต รับอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 4 ลิเวอร์พูล ค่าจ้างนักเตะ 135,818,000 ปอนด์ต่อปี การมาของเจอร์เก้นคล็อปได้เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของลิเวอร์พูลให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งทีมหงแดงชุดนี้เต็มไปด้วยสตาร์ดังมากมายที่รับค่าเหนื่อยกระฉูด โดยอันดับหนึ่งนะครับเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์รับอยู่ที่ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ รองลงมาเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์และติอาโกอาคันทาร่าที่รับเท่ากันนะครับที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และยังมีนักเตะอีก 11 รายที่รับค่าจ้างไม่ต่ำกว่า 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ค่าจ้างนักเตะ 149,032,000 ปอนด์ต่อปี เรือใบสีฟ้าถือเป็นทีมจอมทุ่มคว้าสตาร์ดังนะครับมาร่วมทีมแทบจะทุกปี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จ และในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แมนซิตี้ก็ได้ตัวแจ็คกรีลิชนะครับมาเสริมทัพในราคา 100 ล้านปอนด์พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยนะครับให้สูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เท่ากับลาฮิมสเตอร์ลิง ขณะที่คนที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในสโมสรนะครับคือเควินเดอบรอยน์รับอยู่ที่ 385,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 2 เชลซี 155,114,000 ปอนด์ต่อปี สิงห์บลูทุ่มซื้อสตาร์ดังนะครับมาร่วมทีมอย่างบ้าคลั่ง นับตั้งแต่โรมันอับบราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปี 2003 ดังนั้นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจว่าทำไม พวกเขาถึงมียอดจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเป็นอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ สิงห์บลูได้ตัวโรเมลู ลูกากูกลับมาร่วมทีม พร้อมกับทุ่มค่าเหนื่อยให้สูงถึง 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ลูกากูเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรทันที ขณะที่รองลงมานะครับเป็นเอ็นโกโลกองเต้รับอยู่ที่ 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่าจ้างนักเตะ 228,986,200 ปอนด์ต่อปี ด้วยความที่ปีศาจแดงต้องห่างหายจากแชมป์พรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอำลาทีมไปทำให้พวกเขานะครับทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์หลายราย โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ทั้งเจดอนซานโช ลาฟาเอลวาราน และคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่วมทีมได้อีกครั้ง ด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมแมนยูถึงกลายเป็นทีมที่ครองแชมป์จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก และการมาของโรนัลโดทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรทันที ด้วยจำนวน 480,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทำลายสถิติของดาบิด เดเคอาที่ได้รับสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่แข้งรายอื่นๆ ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน ทั้งซานโชและวารานได้รับจำนวน 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และ 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนปอป็อกบา เอดิสัน คาวานี่ และอองโตนี่ มาเซียล ก็รับค่าจ้างสูงกว่า 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ